จ๋าเดินแทบทุกห้างจ๋าจะเจอ Fuku Matcha ตลอด เรามีทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้น่าจะมีเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาแล้วล่ะค่ะ
อันนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ ถูกที่สุดเลย
สี่สิบห้า บาทค่ะ คือตอนนี้ต้องบอกว่าคู่แข่งมันเข้ามาเยอะขึ้น ถ้า positioning ของเราจริงๆอะผมอยากจะให้มองว่าเราเป็นราคาย่อมเยาและรสชาติก็ดีด้วย
คลิปนี้เราพามาเป็นสายดื่มกันบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นดื่มชานะทุกคนแต่ว่าแบรนด์นี้เนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่ เพราะว่าเขามีมาเข้าปีที่ สิบสอง แล้วค่ะ นั่นก็คือ Fuku Matcha นั่นเอง ถ้าเราไปเดินเที่ยวตามห้างนะแต่ว่าเห็นแบรนด์นี้แทบทุกห้างเลยค่ะ แต่เหมือนเดิมนะคะ เป็นเดบิวต์ทั้งทีเราจะแค่มาดื่มชาไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณปุ๋ย ซี อี โอ ของ Fuku Matcha ด้วยนะคะ ว่าทำยังไงให้ตอนนี้มีร้านชาร้อยกว่าสาขาแล้ว และปีที่ผ่านมาค่ะทำยอดขายไปได้เกือบ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาท เดี๋ยวไปคุยกับคุณปุ๋ยกันค่ะ พี่ปุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Fuku Matcha ยินดีต้อนรับค่ะ
เอานี่มี pattern ต้อนรับด้วยนะคะจ๋าเป็นลูกค้า ลูกค้าฟุกุตั้งแต่สมัยที่ตอนนั้นเวลาเราซื้อหนึ่งแก้วเราจะได้เป็นตาปั๊มบนกระดาษ
อ่าใช่ ใช่ใช่
แต่ตอนนี้คือเปลี่ยนแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นออนไลน์แล้วค่ะ
รู้เลยนะคะว่าเริ่มกินตั้งแต่สมัยสิบกว่าปีที่แล้ว
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราปั๊มบนมือถือแล้ว
ใช่ค่ะ
ไหนๆมาทั้งทีค่ะ วันนี้ขอมาสัมภาษณ์และจ๋าขออนุญาตเรียกเป็นพี่ปุ๋ยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอเค จะได้รู้สึกว่าใกล้ชิดกันคุยกันแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะคำถามแรกเลยดีกว่า
ได้เลย
คือณตอนนี้ถ้าเราเดินห้างจ๋าเดินแทบทุกห้างจ๋าจะเจอ Fuku Matcha ตลอด เรามีทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้น่าจะมีเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาแล้วล่ะค่ะ
ร้อยยี่สิบ สาขา
ใช่ค่ะ
สิบสอง ปี ร้อยยี่สิบ สาขา งั้นถามเลยดีกว่าว่ากลยุทธ์ในการที่พี่ปุ๋ยจะเลือกว่า เอ้ย เราจะเปิดสาขาเท่าไหร่ดี หรือเราจะเลือกที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ทางแบรนด์มีกลยุทธ์ยังไงบ้างอะคะ
คือในช่วงยุคแรกๆเนี่ยเราจะโฟกัสที่เปิดสาขาในห้างสรรพสินค้า พอไลฟ์สไตล์ของคนกรุงเทพเนี่ยจะชอบเดินห้างสรรพสินค้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะสร้างแบรนด์ awareness ให้ทุกคนได้เห็นว่าอ่ะพอเดินเข้ามาอ่ะนี่ร้าน Fuku Matcha นี่พอไปห้างนี้ก็เจอ
อืม
Fuku Matcha อีกอ่ะนี่ร้านอะไรนะอ่ะลองชิมดีกว่า แต่ว่าในช่วงหลังปีหลังๆเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนขยายฐานลูกค้ามากขึ้นค่ะ เพราะว่าเนื่องจากโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อห้างปิดเราก็ต้องปิดก็เลยคิดว่า
อืม
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องขยายฐานลูกค้าไปเป็นสถานศึกษาโรงพยาบาล ตามโรงเรียน หรือแม้กระทั่งศูนย์ประชุมอย่างนี้ ศูนย์แสดงสินค้าต่างๆค่ะ
อืม
เพื่อให้กระจายฐานลูกค้าได้มากและกว้างยิ่งขึ้นค่ะ
คราวนี้พอมันมีหลายสาขาเนี่ยร้อยกว่าสาขาแต่ว่าการควบคุมบริการเอ่ยคุณภาพรสชาติต่างๆพี่ปุ๋ยมันยากไหมคะ
ยากเหมือนกันค่ะ คือเราก็ต้องค่อยๆทำเป็น step step ขึ้นมาโดยณปัจจุบันเนี่ยเราจะพยายามแบ่งเป็น
อืม
สาม ส่วนด้วยกัน ก็คือวัตถุดิบหลักที่ออกจากสำนักงานใหญ่เนี่ยเราอาจจะต้องควบคุมการผลิตตั้งแต่หลังบ้านเลย
ค่ะ
คือเหมือนก่อนที่จะส่งไปหน้าร้าน เราพยายามทำให้น้องที่หน้าร้านทำง่ายๆขึ้น แล้วก็เลยจะเป็น ready to mix แล้วก็จะมีสูตรไปให้ เอาซองนี้ผสมอันนี้ มันก็จะเป็นมาตรฐานได้ในระดับหนึ่งและหลังจากนั้นเนี่ยพอมาถึงหน้าร้านปุ๊บเราก็จะมีผู้จัดการสาขาคอยตรวจสอบสินค้าในแต่ละวันว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่าและในส่วนที่สามเนี่ยเราจะมีทีม
อืม ค่ะ
audit ด้วยค่ะ ก็จะมาตรวจสาขาทุกสาขาในทุกๆเดือนค่ะ
เป็นทุกเดือนเลย
ใช่ค่ะเขาก็จะมาดูขั้นตอนว่าน้องเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นหรือเปล่า เช่นสินค้าได้มาตรฐานไหมรสชาติเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า
อือฮึ
ร้านสะอาดหรือเปล่า ก็คือเราควบคุมตั้งแต่หลังร้าน
ภาพรวมหมด
จนหน้าร้านเลยค่ะแต่เราจะไม่ให้เขารู้ว่าวันนี้เราจะเข้า
อืม เราเคยมี feedback จากลูกค้าไหมคะว่าเอ้ยไปสาขานี้กับสาขานู้นรสชาติไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็เคยมีค่ะน้องหน้าร้านเนี่ยจะรับเรื่องไว้แล้วก็จะส่งเรื่องนี้เข้าสำนักงานใหญ่ในทุกวันจันทร์นะคะเราจะมี
อืม
meeting ในสำนักงานใหญ่เพื่อมาคิดกันว่าเกิดอะไรขึ้นขั้นตอนมันเกิดอะไรขึ้นทำไมสาขานี้กับสาขานี้ถึงไม่เหมือนกันและมันเป็นจริงหรือเปล่ามันมีความเป็นไปได้อะไรบ้างแล้วก็มาหาทางแก้ไขกันค่ะ
อืม อืม ก่อนที่ลูกค้าจะได้รู้ว่ารสชาติมันแตกต่างกันจริงๆเรามีการควบคุมแบบไหนไหมคะ
มีค่ะเริ่มตั้งแต่น้องหน้าร้านเลยค่ะผู้จัดการร้านทุกท่านเนี่ยจะต้องชิมสินค้าของเราทุกตัวในร้านก่อนนะคะในตอนเช้าเพื่อดูว่าทุกอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกันหรือเปล่าอย่างที่ปุ๋ยเคยบอกว่าเรามี
อืม อืม
audit อะค่ะทุกท่านเนี่ยจะต้องเข้ามาแล้วก็ชิมชิมชิมสินค้าทุกตัวว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
อ๋อ คือไม่ได้ดูแค่ความสะอาดหรืออะไรของร้านไม่
ไม่ไม่เราจะต้องดูดูทุกขั้นตอนเลยค่ะดูว่าสินค้าเนี่ยแปะฉลากถูกไหมสินค้านี้ผลิตวันไหนมันเป็นยังไงบ้างขั้นตอนการผลิตมันถูกหรือเปล่า
อือฮึ ถัดมาค่ะคือถ้าเราย้อนไปเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วพี่ปุ๋ยตัวจ๋าเองเนี่ยรู้สึกเลยว่าย้อนไปโอเคชานมเรารู้จักมากขึ้นหมายถึงว่า สิบสอง ปีที่แล้วชานมเนี่ยรู้สึกธรรมดาเรากินได้แต่พอเป็นมัทฉะค่อนข้างใหม่มากๆสำหรับ สิบสอง ปีที่แล้วกลยุทธ์เวลาที่เราทำให้นอกจากจะไม่เราเห็นร้านบ่อยๆแล้วทำยังไงเขาเปิดใจกับเมนูมัทฉะค่ะ
มีแจกชิมค่ะเรามี sampling น้องทุกคนจะต้องผ่านการยืนถือถาดแล้วก็บอกว่าลองชิมสิคะเรามั่นใจว่าสินค้าของเราอะดีรสชาติเราดีปุ๊บพอลูกค้าได้ชิมเรามั่นใจว่าเขาจะต้องกลับมาเป็นลูกค้าของฟูกุแน่นอน
ว่าอันนี้ก็คืออ่ะลูกค้าเริ่มรู้จักและผ่านมา สิบสอง ปีเห็นเยอะขึ้นกลยุทธ์เราเปลี่ยนแปลงไปไหมคะพี่ปุ๋ย
คือตอนนี้ต้องบอกว่าคู่แข่งมันเข้ามาเยอะขึ้น
อืมมีผู้เล่นมากขึ้น
ใช่ใช่มีผู้เล่นมากขึ้นแต่มันก็เป็นดีนะคะมันก็ bring ทำให้ชานมชาเขียวมัทฉะอะไรเงี้ยเป็นที่รู้จักแพร่หลายขึ้นแต่มันก็ยังมีโอกาสในการโตอยู่เพราะว่าต่อให้ประเทศไทยรู้จักชามัทฉะมากขึ้นแต่ก็ยังไม่แพร่หลายขนาดที่ทุกคนรู้จัก
อืม ค่ะ อืม
เราก็ยังชอบที่มีผู้เล่นเข้ามาเยอะๆเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักชาเขียวมัทฉะมันก็ช่วยกันส่งเสริมขึ้นไป
เหมือนพากันไป
ใช่เราช่วยพากันไปเพราะถ้าเราคนเดียวมันก็คงพาไปไม่ได้ไกลแต่ถ้าทุกคนมาช่วยกันพากันไปเนี่ยมันไปได้ไกลแน่นอน
ทั้งตลาด อืม แล้วเรามีกลยุทธ์ยังไงว่าโอเคผู้เล่นมันเยอะแล้วเราจะทำยังไงให้เขาหรือลูกค้าเนี่ยนึกถึง Fuku Matcha เพราะว่าถ้าเราเที่ยวจะมองเข้าไปในตลาดเนาะอุ้ยมีหลายแบบทางเลือกก็เยอะรวมถึงเรนจ์ราคาก็ค่อนข้างกว้างเนี่ยพี่ปุ๋ย
อ๋อมันมีหลายเจ้าเนาะ เนื่องจากสินค้าของเราอะค่ะวัตถุดิบหลักไม่ว่าจะเป็นชามัทฉะชาใบต่างๆเนี่ยเรานำเข้ามาเองเพราะฉะนั้นเรามันจะมีรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเราถ้าสมมุติว่าทุกลูกค้าได้ลองชิมอะลูกค้าจะรู้ว่านี่คือชาของฟุกุนะนี่คือไข่มุกของฟุกุนะนี่คือมัทฉะของฟุกุนะเราก็เลยมั่นใจว่าเนี่ยท่านเป็นลูกค้าของฟุกุเขาก็จะติดกลิ่นติดรสคนนี้ของเรา
อืม เออ แล้วเราปรับมาเรื่อยๆไหมคะ
เราตามกระแสค่ะเพราะว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆณปัจจุบันเนี่ยอย่างจะเห็นว่าเรามีชาครีมชีสขึ้นมาผลไม้ขึ้นมาเราก็ต้องพยายามตามกระแสให้ทันใช่แล้วก็
ดูความต้องการ อ๋อ
ปรับสินค้าของเราให้ทำตามกระแสค่ะ
แล้วระหว่างกลยุทธ์การที่เราจะลูกค้าใหม่ให้รู้จักเราหรือว่าการดูแลกลุ่มลูกค้าเก่าอะไรเงี้ยพี่มันต่างกันไหมคะพี่ปุ๋ย
คือการดึงลูกค้าใหม่เข้ามาเนี่ยเราจะต้องมีสินค้าที่เป็นตามกระแสถูกไหมคะแต่เราก็ต้องยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของความเป็น
อ๋อ
Fuku Matcha อยู่รสชาติที่เคยเป็นชาเข้มข้นยังไง
อือฮึ
ชารสชาติหอมกลิ่นยังไง เราก็จะต้องคงอันนั้นไว้เพื่อลูกค้าท่านเดิมๆที่ติดใจในรสชาติติดใจในกลิ่นรสชาติของเราเนี่ยเขาก็จะยังอยู่กับเรา แต่ในขณะเดียวกันเราก็เปิด
อืม
exposure ให้ลูกค้าได้ใหม่ๆ ได้รู้ว่าเรามีทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการนะเรามีสินค้าตามกระแสที่ลูกค้ามองหาอยู่เหมือนกันค่ะ
เริ่มเห็นภาพของเมนูต่างๆมากขึ้นไหนๆวันนี้บุกมาถึงที่ร้านให้พี่ปุ๋ยแนะนำเมนูได้ไหมคะ
ขอแนะนำใช่ไหมคะได้เลยค่ะ
แต่เดี๋ยวเราให้พี่ปุ๋ยแนะนำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งชิมนั่งทานกันตรงนู้นดีกว่า
ได้เลย ได้เลยค่ะ มีหลายตัวเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เมนูเต็มหน้าไปหมดเลยนะคะตอนนี้ให้พี่ปุ๋ยแนะนำดีกว่าว่าอันนี้คือมีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ย
เริ่มจากทางนี้ก่อนไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
เป็นเมนูคล้ายๆ signature ของเราก็คือชานมกับไอศครีม soft serve นมค่ะ เป็นรสชาติใหม่นะคะ เพราะแต่ก่อนเราจะเป็นชานม แล้วตอนนี้เราเนื่องจากว่ากระแสของการเป็นไอศครีม soft serve นมมา เราก็เลยเพิ่มรสชาติเป็นชาเป็นรสนมค่ะ
อย่างนี้ตัว soft serve ที่เป็นชานมยังอยู่ไหมคะ
ตอนนี้เราลดลงไปค่ะ แล้วเราเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนไปเลย
นม นมสดเข้ามาแทน
โอ้แสดงว่าเวลาเมนูเนี่ยมันก็อาจจะมีทั้งเพิ่มด้วยแล้วก็อะไรที่ไม่ใช่กระแสแล้วก็อาจจะลดลงไปด้วย
ใช่ อ่าลงไปก่อน แล้วพอเป็นกระแสใหม่เรากลับเข้ามาใหม่ได้ใช่ค่ะ
อ่า โอเคอันนี้เป็นเมนูแรกค่ะเมนูนี้ค่ะ
อันนี้เป็นชาเขียวค่ะ ใส่ถั่วแดงแล้วก็เป็นไอศครีมนมกับไอศครีมชาเขียวค่ะ อันนี้เป็นกึ่ง signature ของเรานะคะ อันนี้
อันนี้ใช่ไหมคะตัวตัวข้างบน
ใช่ค่ะไอศครีม soft serve ชาเขียวใช่ค่ะ
soft serve ชาเขียว ตั้งแต่แรกๆคือเป็นเมนู่แรกๆ
ใช เป็นเมนูแรกๆเลยค่ะ ตั้งแต่ตั้งเดิมเลย
อ่ะถ้างั้นมีเมนูไหนไหมคะตั้งแต่สิบสองปีที่แล้วขายปัจจุบันสิบสองปีผ่านมาก็ขาย
อันนี้แหละค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแค่รสชาตินม แต่อันนี้คือเมนู
อืม
signature ของเรา อร่อยไหมคะ
ถึงค่ะเรียกว่าชาเขียวมันถึงอ่ะไปต่อค่ะอันนี้เป็น
อันนี้เป็นเมนูใหม่ค่ะ เป็นชาผลไม้ครีมชีส อันนี้จะเป็นมะม่วงพีชค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นส้มกับสับปะรดค่ะ
จ๋าเปลี่ยนได้ไหมว่าเอ้ยจ๋าขอเป็นสับปะรดมาเจอกับมะม่วงได้ไหมอะไรเงี้ย
เราทำ survey มาแล้วว่าอ่ะสองรสชาตินี้
อืม
มันเหมาะที่จะอยู่ด้วยกัน จะไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยมาเปลี่ยน เพราะว่าเดี๋ยวรสชาติมันจะเพี้ยนไป
อืม แอบอยากรู้เวลา survey พี่ปุ๋ย survey ยังไงคะ
ลองให้น้องๆในออฟฟิศได้ลองชิมกันก่อนว่าอ่ะตรงนี้ไหมชอบแบบไหนมากที่สุดแล้วลองโหวตกันก่อน เสร็จแล้วเราค่อยให้ออกไปข้างนอกค่ะ แล้วเราไป survey ข้างนอกต่อ
อืม
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวล่าสุดของครีมชีสค่ะ
ตอนนี้ เจอเนื้อก่อนเลย
ใช่
พี่ปุ๋ยให้เนื้อเยอะมาก
ส่วนอันสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นส้มสับปะรดค่ะ จะให้ความรู้สึก
รส สดชื่นสดชื่นอย่างอันนี้คือเมนูที่มันเป็นชาชีสผลไม้คือเราสามารถปรับความหวานได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้สองระดับค่ะ ก็จะมีหวานปกติแล้วก็หวานน้อย
อืม อันนี้คือหวานปกติแต่แต่ว่าเฮ้ยโอเคเลยไม่ได้รู้สึกว่าหวานไปจนแบบกินได้ไม่หมดแก้วอันนี้แต่ว่ากินได้เรื่อยๆใช่ใช่ใช่อยากรู้มากเลยเวลาที่ขึ้นเมนูใหม่พี่ปุ๋ยเป็นคนเริ่มเองเลยไหมว่าเอ๊ะฉันอยากเอาเมนูนี้เข้ามาหรือว่ามีทีมมาเสนอ
สดชื่น บางทีเราจะต้องดูกระแสด้วยอย่างที่ปุ๋ยบอกว่ามันคือการปรับตัวของแบรนด์นะคะดูกระแสด้วยว่ากระแสณจุดนี้ลูกค้ามีความชอบมีรสชาติไปทางไหนแล้วก็นิยมทางไหนค่ะเราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาและพัฒนาตัวเองตลอดเวลาฝ่ายการตลาด
ค่ะ อืม
อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยต้องคอยมอนิเตอร์ตลาดว่าโอ๊ยตอนนี้เทรนด์นี้กำลังมานะเราควรจะเอาวันนี้ขึ้นมาไหมคะพี่
อืม พี่ปุ๋ยเล่าให้ฟังว่าอะอย่างชีสก็นำเข้ามา
ใช่
มัทฉะเองก็นำเข้ามา เรื่องต้นทุนเนี่ยพี่ปุ๋ยมันยากไหมคะ เพราะว่าอ่ะ rate ราคาเอยหรือว่าการนำเข้าต้นทุนมันก็สูง
เราต้องมีการ forecast วัตถุดิบในแต่ละ quarter เนี่ยเราจะจะใช้เท่าไหร่ อย่างโรงงานเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบเออวันนี้เราอยากจะซื้อร้อยโลนะ
อือหือ
เขาก็จะส่งให้ได้ร้อยโล มันต้องมีการ
อืม
forecast แล้วต้องส่งไปให้เขาด้วยเหมือนกัน แล้วการ forecast เนี่ยสำคัญมากคือ stock management เนี่ยเราต้องดูว่าถ้าสมมติเราสั่งมาเยอะเกิน สินค้าเหลือวัตถุดิบเหลือ มันก็จะไม่สดแล้ว แต่ถ้าเราสั่งน้อยเกินไป
อืม
วัตถุดิบไม่พอส่งหน้าร้าน เราก็ไม่พอขายอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๋ยคิดว่าการ stock management เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ
อืม อันนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะถูกที่สุดเลย
สี่สิบห้า บาทค่ะ
เนี่ยคือมันเริ่มต้นด้วย สี่สิบห้า บาทอาจารย์เลยอยากรู้ว่าเวลาต้นทุนมันเปลี่ยนชาราคาขึ้นผลไม้ราคาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเนื่องจากเราทำการ forecast ไปแล้วในการตั้งราคาทุกครั้งอ่ะเราจะมี buffer อยู่แล้วว่าโอเคเราสามารถที่จะรับได้จนถึงตรงนี้
อ่า อืมเปลี่ยนแปลงมาเถอะแต่เราเผื่อไว้แล้วเผื่อได้ถึงจุดหนึ่งแล้วมันค่อยเหมือนแบบ
ใช่
next step ต่อไปว่าจะยังไงต่อ
ใช่ ใช่
ถ้าเราเทียบกับร้านมัทฉะอาจจะเทียบในตลาดเนาะมัทฉะก็จะมีเริ่มเยอะแล้วตอนเนี้ยเราต่างกับเขายังไงคะถ้าตัวเรื่องเมนู
ถ้า positioning ของเราจริงๆอ่ะผมอยากจะให้มองว่าเราเป็น affordable brand ก็คือราคาย่อมเยา
อืม
ถ้าเทียบกับคุณภาพของสินค้าและราคาที่เราเซตไว้เนี่ยมันเป็นราคาที่สมเหตุสมผล และรสชาติก็ดีด้วย ชาเขียวบางร้านเขาจะเป็น
ค่ะ
niche ที่เป็นสูงมากๆ ราคามันก็อาจจะเอื้อมถึงยาก มันจะไม่เหมาะสำหรับทุกท่าน
อืม
แต่ของเราเนี่ยเรามั่นใจว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหน
อืม
คุณสามารถดื่มชาของฟุกุมัทฉะได้หมด
และอย่างมัทฉะอะค่ะคือพี่ปุ๋ยถูกใจรสชาติจากญี่ปุ่นมาแล้วคือเอามาเป็นรสชาตินี้เลยหรือว่าเราปรับรสชาติยังไงเข้ากับคนไทยมากขึ้นไหมคะ
รสชาติถ้าเหมือนญี่ปุ่นเลยเนี่ยอาจจะไม่ถูกปากคนไทยนะคะ
อืม
เพราะคนไทยจะเป็นคนที่กินรสชาติแบบเข้มข้นหวานมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการ survey มาก่อนแล้วว่าโอเครสชาติที่คนไทยถูกใจเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นรสชาติแบบนี้นะ คนไทยชอบแบบนี้นะ presentation แบบนี้นะแบบรูปลักษณ์ว่าเออเราจะเอาตรงไหนอยู่ตรงไหนใช่ค่ะ
เดี๋ยววางตรงไหน ละเอียดมากตั้งแต่ก่อนเริ่ม
ค่ะ
ตอนนี้คุยมาจากว่าเห็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้ว สิบสอง ปีที่แล้ว เห็นว่าณปัจจุบันกลยุทธ์ต่างๆเป็นไงรวมถึงเมนูใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอบถามแล้วกันว่าภาพอนาคตล่ะคะตัว Fuku Matcha เองพี่ปุ๋ยมองว่า plan ในอนาคตจะเป็นประมาณไหนขยายสาขาเพิ่มไหมหรือว่ามีอะไรให้เราแบบน่าติดตามบ้าง
เอาอันใกล้ก่อนเนาะ
อืม
คือในปีนี้ปีหน้าเนี่ยเราอยากจะออกเป็นแบรนด์คล้ายๆ ready to drink ก็คือให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วก็ชงดื่มเองได้ที่บ้าน เพื่อความสะดวกสบายเผื่อลูกค้าอะชอบแต่ไม่สะดวกไปสาขาอะซื้ออันนี้ไปแล้วก็ลองชงเองตอนเช้ากินเองง่ายๆ
ค่ะ
ส่วนอันที่สองเนี่ยเราออกแบรนด์ลูกออกมาค่ะ ชื่อ Mini Soft Cream and Bingsu ค่ะ เพื่อดึงลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นเป็นราคาที่ย่อมเยาเป็น competitive price เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้เข้าไปอีกอ่าแล้วก็มีความน่ารัก
ค่ะ
รสชาติก็อ่อนเยาว์ลงมา เพราะว่าอย่างที่ทราบว่าชาฟุกุจะมีความเข้มข้นสูงมาก น้องๆ เด็กๆ อาจจะ ดื่มไม่ไหวเพราะรู้สึกว่าอาอาจจะใจสั่นหรือว่าเข้มเกินไปแต่ในส่วนตรงนี้เราพยายามจะทำให้มันเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
อืม อือหือ ซึ่งไอ้ตัวเมนูใหม่แบรนด์ใหม่เนี้ยเราก็สามารถไปลองชิมได้แล้ว
ใช่ค่ะ เรามีถึง สาม สาขาด้วยนะคะ มีเซ็นทรัลศาลายา เซ็นทรัลเวสเกต แล้วก็มีเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ
อยากไปลอง
ร้านน่ารักมากสีชมพูสดใสค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะว่าในมุมกลยุทธ์เองเราอยากจะเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์หรือเพิ่มอะไรไหมคะ
คือถ้ามองจากปี สอง ปีแล้วกระเถิบออกไปในระยะที่ยาวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม
คือเราอ่ะก็อยากจะไป global แต่ณ step แรกเราคงไปที่ Southeast Asia ก่อน ไปในเพื่อนบ้านของเราก็จะเป็น first step ที่จะไปสู่การเป็น global brand ค่ะ
มันยากไหมคะ ระหว่างแบรนด์ที่เราตั้งอยู่ในไทยแล้วมีหลายสาขาแล้วพอเราไปตั้งสาขาใหม่ในต่างประเทศ มันต้องปรับเยอะไหมพี่
มันอาจจะไม่ได้ปรับเยอะแต่เราจะต้องทำทุกอย่างให้เป็นขั้นตอนให้เป็น standardize มากยิ่งขึ้นเพื่อที่ว่าไม่ว่าคุณจะดื่มที่ไหน
อืม
มันก็จะเป็น
เหมือนกันหมด
ได้รสชาติเดียวกันหมดใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องพัฒนาตรงนี้ให้มันมีความเป็น standard มากขึ้น แต่ในณปัจจุบันเนี่ยก็จะพอมีเพื่อนๆ partner แถวๆนี้ที่เขาสนใจเขาก็เริ่มติดต่อมาบ้างแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยค่ะก็เดี๋ยวน่ารอติดตามนะแต่ว่าวันนี้เห็นภาพเยอะมากๆ อย่างที่บอกเนาะตั้งแต่จุดเริ่มต้น ภาพปัจจุบันจนถึงภาพอนาคตด้วยว่าเราสามารถติดตามอะไรได้อีกนะคะ อย่างแรกที่อยากได้เลยคือ ready to drink
อ่า ready drink ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
อยากได้มากๆอยากได้ลองแล้วนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆเลย
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สรุปธุรกิจของ Fuku Matcha อย่างแรกค่ะ ต้องปรับตัวตามกระแสแล้วการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นการเพิ่มสาขาเนี่ยก็ต้องเพิ่มที่อยู่นอกห้างมากขึ้น หรืออย่างเมนูก็มีการเพิ่มลดเมนูตามเทรนด์และก็ความต้องการของลูกค้า สอง การควบคุมคุณภาพ อย่างที่บอกค่ะว่า Fuku Matcha เนี่ยมีหลายสาขามากๆ เพื่อให้แต่ละสาขาเนี่ยมีคุณภาพที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ทางแบรนด์ก็เลยต้องมีการ double check อย่างวัตถุดิบที่ออกมาจากโรงงานก็ต้องมีการเช็คแล้ว พอมาถึงหน้าร้านผู้จัดการสาขาเองเนี่ยก็ต้องมีการชิมทุกเมนู รวมถึงมี audit เข้ามาตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ สาม ทำราคาที่หลากหลาย เพราะว่าราคาของ Fuku Matcha เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบห้า บาท ไปจนถึงร้อยกว่าบาท ก็จะทำให้ราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็ยังสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้หลากหลาย สี่ ไม่จำเป็นต้องตั้งกำไรเท่ากันทุกแก้ว เพราะของ Fuku Matcha เนี่ยมี range ราคาที่ค่อนข้างกว้างค่ะ แล้วก็มีเมนูที่หลากหลายทำให้กำไรของแต่ละแก้วเนี่ยมันก็จะถัวกัน เลยเป็นเหตุผลให้แบรนด์เนี่ยยังสามารถมีราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาทได้อยู่ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามทุกช่องทางของลงทุนแมนไว้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราไปสัมภาษณ์ธุรกิจไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ